สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะตรงกับวันอาทิตย์ยี่สิบสี่เมษายนช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงพอดีนี่แหละ ตอนนี้อยู่สภ.เมืองมหาสารคามครับอยู่กับพี่ธนัทเนี่ยแหละสภ.เมืองมหาสารคาม อยู่กับพี่ธนัทมีโคธานนท์ครับเมื่อคืน
นี่ครับ
ครับเมื่อคืนพี่ธนัทก็ได้เดินทางเข้ามาในสภ.นี่เวลาช่วงประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มเนี่ยเนาะประมาณนี้เนาะ
ครับประมาณครับ
เขามาสอบถามเรื่อง เรื่องที่พี่ธนัทไปพบเห็นว่ามีการไปเก็บส่วย ให้ไอ้ในการเล่นการพนันนั่นแหละต่างๆนั่นแหละ แล้วก็ทราบจากชาวบ้านว่าคนที่ไปเก็บนี่เป็นนอกเครื่องแบบนะครับเป็นนอกเครื่องแบบบ่ได้แต่ง เครื่องแบบตำรวจแต่อย่างใดก็คือแล้วก็มาทราบภายหลังสอบถามจากชาวบ้านชาวบ้านว่าเป็นตำรวจสภ.เมืองมหาสารคามไปเก็บส่วยแล้วก็ปล่อยให้เล่นการพนัน พิสนัทก็เลยโดยความสงสัยโดยความติดติดใจสงสัยก็เลยอยากฮู้ ก็เลยขี่รถเข้ามาเนี่ยเลยเขามาถามสิมาถามเขาเจ้านั่นละว่า เป็นคำสั่งผู้ใดให้ยังให้ ให้ลูกน้องใต้ผู้ใต้บังคับบัญชาออกไปหาเก็บส่วยแล้วก็ปล่อยให้เล่นการพนันจังซี่นะลักษณะนี้ก็ด้วยความสงสัยของชาวบ้านเขาเนาะ แต่พอเขามาแล้วมันบ่ง่ายจังที่คิดนะครับมันบ่ง่ายจังที่คิดเขามาแล้วก็คือว่า ในขณะที่เขามาก็ในเมื่อด้วยด้วยที่เขามาคนเดียว บันทึกคลิปมานำแต่ว่าบ่ได้ไลฟ์สดเนาะ บ่ได้ไลฟ์สดก็คือบันทึกคลิปมานำก็บันทึกภาพไปกับบังเอิญไปเจอวงเหล่า ไปเจอวงเหล่าอยู่เนี่ยอยู่หลังห้อง
อยู่ข้างหลังนะครับ สิเบิ่ง
อยู่
อยู่ข้างหลังนะครับเนี่ยหลังห้องสืบครับหลังห้องสืบ
ไหน ห้องสืบห้องสืบเนาะ อยู่อยู่หลังอยู่หลังตึกสืบเนี่ยแหละตึกสืบ
เนี่ยหลังห้องสืบเขายังไปไทยก็ได้ตัวมองหลังทางไหน
ห้องสืบ อย่างไปนั่งกันอย่างไปเมืองนั่งกันเลย
เออ ถูกเท่าไหร่
กุญแจรถตัวนี้ เอาให้พี่ธนัทไปสี่เมืองนั่งครับสี่สถานที่เพราะว่าคลิปน่ะถูกถูกลบออกหมดแล้วเพราะว่าเขาแย่งโทรศัพท์ไปลบนะครับเมื่อคืนนี่ นี่พี่ธนัทกับมั่งสี่มาจังสี่มันบ้างเมื่อคืน
ก็มาอีก
เออมั่งใส่
มาเขาไปในหันก่อน
ครับเข้าไปแน่เข้าไปแน่ฮะ
ไปหันแล้วบัดนี้เจ้าหน้าที่กำลังอันนั้นบัดนี้เขาปิดประตูเลยเขาไม่ให้ผมเข้าไป
อ๋อเขาปิดประตูรัดบ่ให้เขาโอ้อันนั้นนี่ก็ไอ้
บอกผมอยู่ในหันละแต่ว่าเขาปิดประตูข้างนอก
สารวัตรบูกับอยู่นี่ตัวนี้นี่เรียกรูปมันไหม
ฮะ อืม
นี่ดิ มันขึ้นขึ้นร่องภูมิกับต้องใส่ยุ่งหมองนี้อีหลีเลย ท่านท่านตำรวจโท กฤษดานิติพจน์นะครับเป็นรองผอผู้กำกับ สืบสวน อ๋อเป็นมันรับตำแหน่งอยู่นี่ผมก็นึกว่าอยู่ปอคุณ โอ้เอามานี่แล้วเขาไปเขาห้องนี้
เมื่อเขาไปอยู่ครับเขาไปแต่ว่าห้องข้างบนเขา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 ลบผมเลยนะเขาบอกให้ปล่อยผมอยู่ผู้เดียวก็ยังออกมา
อ๋อตอนตอนแรกเขาไปแล้ว เขาไปแล้วเพราะว่าเห็นเห็นไปถามอีหยังเขาเขาเขาในห้องอีกนึง
เขาไปในห้องอีกห้องนึงแล้วก็ปิดประตูเลย
อีกห้องนึงแล้วก็ปิดประตูลัดเบาๆน้ำเลยครับบัดนี้บัดพิจารณาเฮ็ดจังไรต่อ
บอกน้ำ ผมก็เลยขึ้นไปถาม
ก็เลยออกมานี่
เอาออกมาเดี๋ยวผมขึ้นไปถามข้างบน
บ่บ่เราไปพ้ออิหยังอยู่ทางหลังคือที่เขาว่ากินเหล้ากินหยังซะ
อ๋อผมก็เลยยังออกมาอย่างนี้
ครับ
ยังมาว่าแต่ออกมาใส่
ครับ
ก็เลยมาพ่อ
ลืมไปเสียง
โอ้เขานั่งกินเหล้ากันอยู่นี่
ผมเลยยางมาทางนี้มาสิบาสิมาเอารถ
แม่ แล้วเขานั่งกินเหล้าอยู่หัน
มากินเหล้าอยู่ทางหลังนี่
นี่นี่นี่เก้าอี้ยังอยู่เต็มอยู่
อ๋อนี่โต๊ะนี่นะครับ พอวงเหล่าอยู่นี่
นั่งกินเหล้าอยู่หัน
นี่มันมันมีวงเหล่าอยู่หลังหลังเนี่ยหลังเขาเอิ้นอิหยังหลังสถานีปะ
ผมก็เลยถ่ายแมนผมก็เลยถ่ายคลิปไปถ่ายวิดีโอไว้
ครับ มันก็เป็นบริเวณสถานที่ราชการนะโอ้ตรงนี้เป็นห้องที่เก็บของกลาง ตรงนี้เก็บของกลางกับถังขยะ <laughs> เขาบ่ได้
มันต้องพูดข้างหลัง
อ๋อ ก็เลยก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอไว้
แมนแล้วก็คน
ในการ
คนมายืนนี่ล่ะมาถ่ายมาถ่ายผมนั่น
อ๋อบัดนี้ก็เลยมีเจ้าหน้าที่มายืนอยู่นี่
แมนมายืนนี่
แล้วเขามาถ่ายขึ้น
มาถ่ายผม
ครับมาถ่าย
อ่าแล้วก็มี
ถ่ายคลิปขึ้น
มีคนอ้วนๆหลังไง
ครับมีมีไส้สกันรูปร่างอ้วนท้วมไง
ครับ เออใช่ละกัน มาคูผม
มาคู่ว่า
คูแล้วก็พร้อมทาทาไอ้ทาตีทาต้อยพร้อม
ครับ บัดนี้บัดนี้เขาดึงแขนยังไงก่อนเขาหิ้วปีก
บอเขาบอกว่าเขาจะแจ้งความผมไง
มาเขาดึงเจ้าไปสีแกงก็ไหมดึงอยู่เห็นปะดึงแขนไปเลย
นี่แหละฮะ แม่นถึง ไปไปแจ้งความว่าจะแจ้งความจับผมคดีอัน
ครับ
ไอ้ละเมิดสิทธิ์ในการถ่ายถ่ายคลิปเขา
เออว่าว่าไปไทยเขาตอนเขากินเหล้า
แม่น
เป็นการละเมิดสิทธิ์ก็เลยดึงดึงหิ้วปีกขึ้นมามีอะไรนี่บังคับเขามาหาลอยเว้น บังคับหาเขามาหาลอยเว้น
พอถึงก็หิวปีกับ
<laughs> ครับ ดึงเขามาหนีเห็นปะ
ครับผมว่านี่ ผมว่านี่แล้วปุ๊บเราบังคับผมนั่งนี่
เออบอกให้นั่งนี้
เออบังคับผมนั่งนี่ว่าสามสี่คนอยู่นี่
ครับ
ทำอะไรครับ สามสี่คนอยู่นี่เนาะ
ครับ
เออ คิดว่าอยู่นี่คงมีกล้องวงจรปิดด้วยครับ
แล้วก็มีตัวนี้ก็มีกล้องวงจรปิดตัวนี้นะครับ ไอ้ท่าน วงวงจรปิดตัวนี้บ่เสียแน่นอนแม่นบ่ครับ
ต้องไปดูข้างบนอ่ะ
บ่บ่ผมมันบ่เสียอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นห้องครอบคลุมผู้ต้องขังเนี่ย ถ้าสิบอกว่ากล้องเสียเนี่ยผมบ่เสียเด็ดขาดนะกล้องตัวนี้นะครับมันมันต้องสามารถบันทึกได้เมื่อคืน
ให้ผมนั่งอยู่นี่แล้วครับนี่
ครับ ครับ
แล้วก็
พอเขาเขาเขาคุ้มมานั่งไว้นี้
นั่ง
ผมนั่งไว้นี้ก็เข่าเต็มเต็มเขากล้องเนี่ยครับเนี่ยเห็นมันก็เห็นผมอยู่นะเห็นมัน มันก็เห็นผมเห็นเห็นวิทยานั่งอยู่นี่เดี๋ยวบัดนี้เขาแย่งโทรศัพท์
ผมว่า แม่ครับยังโทรศัพท์ผมไปเราไปลบคลิปออกหมด
เออ แย่งโทรศัพท์อยู่มือของประชาชนไปนะครับเจ้าหน้าที่ชุดสืบนะ แย่งไปแล้วก็ไปลบคลิปที่บันทึกไว้ออกจนมาหมดเลย เมื่อคืนนี่ นี่ก็คือชัดเจนเนี่ยกล้องมันชัดเจนนะครับ สิเป็นสิบอกสิว่ากล้องเมื่อวานนี่เสียแต่ว่ามือนี่บ่เสียมันเป็นไปบ่ได้อยู่แล้ว <laughs> นี่ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตตรงนี้จังอ๋อมันชัดเจนนะครับนี่นี่กล้องมันชัดเจนนะครับกล้องตรงนี้นะ กล้องตัวนี้ชัดเจนก็คือว่าข้างไม้นี่มันเป็นของควบคุมควบคุมไป
เดี๋ยวกองข้างหน้าคุณครูสิบ่เสียแล้วเพราะว่าใช้ชะกันตัวใหญ่ครับ
มันมันบ่เสียหรอกครับกล้องทางสถานสถานที่ราชการนี่มันบ่เสียเนี่ยเห็นไหม จังกล้องตรวจโควิดโควิดนี่
เออตัวนี้อยู่ตรงนี้
แม่น
เออตรงเห็นว่าใช้สถานนี่
แล้วบัดนี้เอามานี่ก็มีคน
ถ้าตีผม
เอิ้นออกไปตีอยู่นี่ <laughs> ครับ
แมนแมนถ้าถ้าผมไปตีอยู่นี้ผมก็ว่ามึงลดน้ำหนักมาตีแล้ว
เออมึงผู้ใหญ่โพดเป็นปะ
น้ำหนักเก้าสิบกิโลไหม
เออ
เออผมแค่สี่สิบกว่าห้าสิบไหม ผมว่ามึงลดน้ำหนักมาเลยวะ
หนุ่มกว่าไงกว่าแล้วมาท่าผู้เฒ่าไปตีเลย โอ้ยจะนายกันละ
นะตำรวจบอกว่า หันออกไปข้างนอกแล้วบ่รับผิดชอบเด้อว่าจังซี่ไหมครับ
โอ้ขันคันว่าออกจากออกจากหนีไปน่ะ
อ่า
ว่าบ่รับผิดชอบความแบบปลอดภัยให้
อ่าผมก็เลยว่าผมบ่ได้ย้านตรงนั้นซี่แล้ว
ครับ นั่นแหละลักษณะนี้เมื่อนี้ก็ตอนแรกว่าเขาจะมาจะมายื่นหนังสือ
แม่
ทำหนังสือมาเรียบร้อยแต่ว่าลืมไปว่าเป็นวันอาทิตย์
แม่
<laughs> ว่าจะยื่นหนังสือเราก็ขอเขาพบร่องสืบหรือว่าผู้กำกับนี่แหละแต่ว่าบังเอิญว่าเป็นมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ เป็นวันอาทิตย์ก็คือทาง ข้าราชการระดับผู้ใหญ่ก็คือว่าหยุดนั่นแหละครับหยุดเป็นวันหยุดนั่นแหละ เขาก็เลยต้อง ต้องเลื่อนไปก่อน <laughs> เลื่อนในการยื่นหนังสือไปก่อน แล้วก็ตอนเย็นนี่ผมก็ต้องมีภารกิจต้องเดินทางไกลนะครับ มีภารกิจมีภารกิจต้องเดินทางไกลไป โอ้เดี๋ยว
เอาเอาดูสิเอาหนังสือนี่ฝากไว้ดีก่อนได้บ่
ฝากว่าได้ครับ
เจ๊
แม่มันต้องไปเหาะไปยื่นห้องธุรการ
บ่บ่เอาไว้ไว้ในรถที่ไงแม่เพราะว่าไอ้ไอ้ว่างวันจันทร์
โอ้ยย้ำย้ำผมกลับมาวันนี้จังไม่ยื่นไป
แม่นครับเพราะว่าอันผมอันติดไอ้ภารกิจเรื่องงานศพลูกลูกนำไหมครับลูกเขยนำไหม
เออ ครับ เอามาสั่นก็ได้
เนาะ อืม
ตอนตอนแรกก็คือว่าผมว่าจะฝากให้ฝากฝากหนังสือให้พี่ธนัทยื่นมืออื่นนั่นสินะ แต่ว่าพอว่าผมบ่ได้อยู่เนาะมืออื่นมันก็มีธุระต้องไปเฮ็ดบัดนี้เอาบัดนี้ก็สรุปรู้ว่าถ้าเฮ็ดพร้อมกัน
อ่าอ่าโอเคครับ
ถ้าเขามายื่นน้ำกันซะหลังจากที่ผมเดินทางกลับมา จากการเสร็จสิ้นจากทำธุระเนาะ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกท่านนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่ก็พี่ธนัทโคธานนท์กับเป็นผู้อยู่แบกหลังของผมมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าบ่ค่อยได้ออกสื่อ <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้อันนี้เขาก็ย่างหน่อยๆเขาก็ฮู้ว่ากล้องตัวนั้นบ่บ่เสีย นะครับเขาไปเห็นแล้ว เขาไปเห็นโดยโดยสายตาแล้วว่ากล้องบ่เสียแน่นอนนะ เพราะว่าหลังจากยื่นหนังสือไปที่บอกว่ากล้องเสียเนี่ยเป็นไปบ่ได้หรอก กล้องตัวนี้มันสำคัญนะครับเวลา มันมันเป็นกล้องบันทึกหน้าห้องขัง
ไม่
ใช่
ไอ้ที่ผมเสียความรู้สึกคือแย่งโทรศัพท์ผมไปลบคลิปนะฮะ
ครับ
แย่งผมเสียความรู้สึกตัวนี้ครับผม
แม่นมันใส่อำนาจหยัง
เออ
แม่นบ่ล่ะ
แล้วก็คนสี่หาคนครับล้อมผมหมดผมผู้เดียวผู้เฒ่าซ้ำเนาะ
ครับ ครับมีมีแต่มีแต่คนหนุ่มๆ
นะฮะ มีแต่คนหนุ่ม
ชุดสืบชุดสืบมันแบบนุ่มอยู่แล้วล่ะ <laughs> มาแย่งโทรศัพท์จากมือประชาชนนะครับไปทำธุรกรรมโดยที่ โดยที่เขาบ่ยินยอมนะ โดยการลบคลิปลบภาพอย่างต่างๆแม่นบ่
ๆครับแม่นแม่นแม่น
ที่เขาสิใส่เป็นหลักฐานหลักฐานใดๆที่เขาบันทึกไว้นะครับ นั่นแหละก็ไปลบของเขาออกมันก็เป็นการ ขัดว่าว่าละเมิดที่เอิ้นไว้จังใดล่ะแบบนี้มัน ใส่ อำนาจ เกินหน้า เกินหน้าที่ที่เกินอำนาจเนาะกระทำเกินอำนาจหน้าที่ที่ตนมีนะครับแบบนี้มันมันบ่ดีหรอกอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด <laughs> เดี๋ยวว่าเนี่ย ว่าเนี่ยมันเรื่องนี้มันต้องผมว่าสิยาวไกล <laughs> ก็เป็นแบบนี้ลักษณะนี้มัน ทุกคนทุกคนน่ะถ้าถูกถ้าถ้าถ้ามีการละเมิดขึ้นมามันก็ต้องเกิดความวุ่นวายแม่นบ่ล่ะ แล้วเป็นหยังคือว่าบางคนก็สิมองว่าเป็นหยังคือเข้ามา เข้ามาไทยอีหยังจังซี่ก็ก็ด้วยความสงสัยแม่นบ่ล่ะ
ครับสงสัยคือว่า
ชาวบ้านเฮาเป็นชาวบ้านเนาะเฮาบ่ฮู้อีหยังแม่นบ่ล่ะครับตามภาษาชาวบ้านเฮานี่ก็เห็นจังซั่นเอ้ากูคืออยากรู้จักแท้จังซี่แหม
ผมอยากรู้ว่าผู้ใดเก็บสวยสติความหมายผมนะผู้ใดเป็นผู้สั่งให้ไปเก็บสวยสติครับ
ครับ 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 ครับคันคันบ่มีผู้สั่งก็แสดงว่าหมู่น้อยๆนี่ออกไปเองจังซี่เนาะก็สิไปรู้จักกันนะ
แม่นครับแม่น
ก็เลย แล้วเป็นหยังเขาคือเล่นจังซั่นอันนี้บ่ฮู้ แม่นบ่
<laughs> แม่นครับบ่รู้ครับ
ก็บ่ฮู้เพราะว่าเพราะว่าอันนี้มันเป็นเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าเฉพาะกิจบ่ได้ไปอยู่ประจำอยู่หั่น
ครับ
ก็คือว่ามันมีมีมีงาน มีงานอัน นี่ล่ะสีขาวดำนี่เนาะงานสีขาวดำก็เลยไปพบเจอนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ก่อน ก็สรุปว่ามื้อนี้บ่ได้ยื่นหนังสือนะครับบ่ได้ยื่นหนังสือผู้กำกับ ก็หยุด รองก็หยุด ก็ปฏิบัติงานแต่ชั้นร้อยเวร ชั้นสิบเวรจังซี่แต่ว่าเมื่อกี้ร้อยเวรก็บ่มีมีแต่สิบเวรเห็นบ่
แม่นแม่นมีแต่สิบเ
ครับนั่งอยู่ผู้เดียวเลยร้อยเวรก็จะไปไสก็บ่เห็นนะครับเมื่อกี้
โอ้เมื่อคืนเมื่อคืนมีผู้เดียวดินั่งขุดโอ้ผู้เดียวดิเมื่อคืน
นั่งจังซี่เลยคือกันบ่
แม่นเพราะว่าผมผมมาที่แรกผมขอไปหันก่อนว่า
อ๋อ ร้อยเวรก็บ่อยู่คือกัน
บ่มีเห็นแต่พ่อใหญ่นั่นล่ะสิบเปี้ยนนั่นล่ะเออแค่คือดาบ
อ๋อที่ที่นั่งอยู่หม่องเมื่อกี้เนี่ย
แม่นครับแม่น
อืม มีแต่สิบเวร
เขามี
มีแต่สิบเวรที่เฝ้าอยู่ อ่ะประมาณนี้เนาะ
เอาเอาเดี๋ยวผมผมก็สิฟ้าวไปงานงานขาวดำอยู่ครับเนาะ
ก็เพราะ เข้าใจ ครับก็สิไปงานผมก็สิไปด้วยกันล่ะ
<laughs>
<laughs> ไปแล้วพอมื้อแลงผมก็สิเตรียมตัวออกเดินทางประมาณ สองทุ่มนี่ละมั้งก็สิค่อยๆไปล่ะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกลับไปนี่สิไปเปลี่ยนยางเร็วพอดีเลยให้เพิ่นไปเฮ็ด อิหยัง
แก
ไอ้ ยางสีกไหมอยู่ดีๆไหมเงิดบ่ ใส่ละห้อยมัน สงสัยอยู่ข้างล่างมันเป็นห้อยพาเลยไหมห้อยห้อยพาสิไหมแต่ว่าน่าจะพาโดยธรรมชาตินะครับอาจจะถูกของมีคม
คือยังฉีกเอาเก็บไว้ก่อนผมจังเฮ็ดใหม่
อ๋อครับ มีหนังสือที่เฮ็ดที่เห็นมาว่าที่นั่น เดี๋ยวผมเออผมผมไปนี่ผมจะไปเปลี่ยนยางอยู่นี่ก้อนหม่องหม่องปั๊ม มีก้อนผมยังสิไปหาเด้อเดี๋ยวผมโทรหาทีนึง ครับผมครับครับ ห่อนไปไหม เป็นกองตก อุ้ย สรุปว่ายุติไปก่อนนะครับมื้อนี้เพราะว่า ก็ลืมไป ที่ละเฮ็ดอีหยังเฝ้าๆมันลืมดิลืมไปว่ามื้อนี้วันอาทิตย์ไอ้ข้าราชการข้าราชการระดับ ใหญ่เขาน่ะระดับสูงเขาน่ะหยุด ผู้ทำงานมีแต่สั้นน้อยจังซี่นะ ก็เลย มันบ่ในเมื่อมันบ่เอื้ออำนวยนะครับมันบ่เอื้ออำนวยก็ ชะลอไปก่อนก็ได้ การจะจะตรวจปัสสาวะคนเขาไม่ยินยอมให้ตรวจก็เป็นสิทธิ์ของอ๋ออันนี้เป็นเป็นมุดปักหมุดของกลุ่ม ของอาจารย์เกรียงไกรเพิ่น ที่ จากปากของนายตำรวจระดับสูงนะครับเบาออกมา <laughs> อ่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับ มื้อมื้ออื่น มื้ออื่นเจอกันนะครับมื้ออื่นเจอกันอยู่ที่ สน.สุทธิสารครับมื้ออื่นวันวันที่ยี่สิบห้าวันจันทร์ที่ยี่สิบห้าพบกัน อยู่ที่สน.สุทธิสารครับกทมหรอมั้ง <laughs> น่าจะกทมนะ อ่ะขอบคุณทุกท่านสวัสดีทุกคนครับ